Yeah.
เอาดีๆ
Ooh.
<laughs> เอาดีๆมาลิ นี่เอาที่เหมือนนางแบบเขาทำอ่ะ เออเอาดีๆเดี๋ยวมึงตั้งใจ <laughs> อันนี้เหมือนมันเหมือนแบบเปรตอ่ะ มันเหมือนแบบพามาจูอ่ะ
ถ้ามึงอยากมากินเหมือนกูอ่ะกูบ่ชอบ
อ่ะมาแล้วของมึงมาแล้ว
Thank you so much.
วันนี้เราจะมาอู้กำเมืองกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับเซเลบริตี้ล้านนา มาจากจังหวัดเชียงราย
ร้าน เชียงไฮ้เจ้าอำเภอพานเจ้า
เพราะเป็นคนพาล
แม่
อ๋อ
บอกเป็นนักเลงแม่เป็นคนพาน
<laughs> วันนี้แนะนำเมนูคือกำได้ครับ
ไม่รู้
วันนี้เมนูที่ ป้ามาริสา
อันนี้ก่อนเลยอร่อยมาก
<laughs> อะไร
อะไร mixed berry coconut drink
พูดชื่อให้ดูก่อน
smoothie ของเมนูนะคะ
<laughs>
ชื่อยากจดจำไม่ได้อ่ะ
สั่งมาตั้งแต่เมื่อคืน
แต่อันเนี้ย
นี่เขาทำไว้ให้ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
เออไม่ใช่ <laughs> สั่งปุ๊บมาถึงได้เลยต้องสั่งล่วงหน้าถ้าไม่อยากรอ
เห็นไหมอ๋อไม่ใช่ อธิบายอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ไอซ์ลาเต้ค่ะเออไม่ใช่ไอซ์ไอซ์ของ ไอซ์ long black
ลองแบ็ค อันนี้ด้วย
อันนี้อย่างอะอะโวคา โด
The Green The Green เขาชื่อ The Green
The Green avocado banana เอออย่าง
ใช่แล้วก็มีอะไรอีกสีเขียวๆพวกนี้เขาเรียกว่ามีผักขะแยง
น่ากินเยอะ อากายยังเออแม่นะ
<laughs> ไม่รู้กูก็ไม่รู้จักแต่ว่ารู้ว่ามันมีกล้วยกับอะโวคาโดแน่นอนอร่อยวันนี้คือ
อันนี้อย่างอ่ะ
เรียกอะไรว่าเซตอะไรเซตอะไรที่เลือก
ซุปอย่างว่า mushroom มาอย่าง
Butter
เออบอกฮู้ เลือกมาหันมันน่ากินก็เลยเลือก
อ๋อเหรอเป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบนี้เลยเป๊ะเออ
ใช่ แม่น ชิมไหม
เนี่ย เหมาะก่อน
อร่อยคือเผ็ด
เหมาะก่อน
อืม
อันนี้เนาะแถมกะก็ได้
อันนี้อะไร <laughs> อันนี้ไก่สั่ง
บริสั่ง
มันมาตัวไก่ก้า
สงสัยเป็นเช่นอันนี้เอ๊ะหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยถาม
แม่นอยู่
ไปกันละ อธิบายน้ำก่อนเมื่อกี้ว่ายังไงนะตอนแรกน้ำเขียวน้ำเขียว
อันเนี้ย
The Green
เห็นชื่อแล้วไม่กล้ากินเลยอะเพราะมันเขียวมันเหม็นเขียว
อ่ะให้กินอีกทีหนึ่ง
แต่อร่อย
สรุปชอบไหม
อร่อยเพราะมีอะโวคาโด banana แบบ
แล้วเดี๋ยวก็จะได้เทคเอา a y แล้วเพราะตอนแรกไม่กล้ากิน
ใช่ <laughs> ถูก
ถ้าตอนนี้กินแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ไม่กลับบ้าน
อร่อยเลย
ถูกต้อง
สมูทตี้อันนั้นน่ะ
อันนี้ก็อร่อยมันเป็น coconut mix berry รวมกันอะ
เหรอ
healthy สุขภาพดีนะคะอันนี้
แต่สุขภาพจิต
แย่ <laughs>
ถูกใจใช่ไหมบอกแล้วว่าอันนี้อร่อย
อืมอร่อย
ซุปเห็ด มันไม่มีในเมนูหรือเปล่านะไม่แน่ใจ
ทัฟเฟิลซุปเห็ดไม่ดูอร่อยมาก
อร่อยจริง
มีขนมปังเข้ากัน
แต่เดี๋ยวอันนี้นะอันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
อืม
อร่อยทุกอันนะมันลืมครับ
อันนี้ก็มัดรวมเลย
มันทำให้เราลืมคำว่าวีแกนไปเลยมันให้เราทำลืมคำว่าแบบเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอาหารผักใช่ไหม
อืม
พอกินแล้วรสชาติ มันได้อ่ะ
ใช่
อืม
มันเหมือนไม่ได้กินวีแกนอะ
ใช่ หิวไหมมะลิหมดไปแล้วใช่ไหมอ่ะ
หิว หมด หมดได้
เนี่ย
มาไว้
แล้วก็ขนมปังของเราไปด้วยอันนี้คือเซตบราเธอร์อะไรนะ
เคล อ่ะ
อันนี้คืออย่างนี้คืออย่าง
มัชรูมบัตเตอร์
อันนี้คืออย่าง
เคลอะพักเคลมันก็
กรอบไหม
อืม หมูข้างหน้า น้ำ
มึงเคี้ยวเบาเดี๋ยวฟันปลอมรุด
มะเขือเทศสด อืม น้ำจุย อันนี้กลิ่นมาจ้างอ่ะ
อันนี้อร่อยกินกับอะโวคาโด
มีชีสอยู่ข้างบนด้วยนะ
กินกับอะโวคาโดลำก่อน
น้ำค่ะ
เนี่ยมึงต้องชิมอันนี้
อันนี้มัชรูมเนี่ยนะ
ผัดเห็ดเนี่ยอร่อย ชิมเลย แล้วก็เอาผักนี้ตาม ที่กูกินนะ เนี่ยอันเนี้ยอร่อย ทำมาเทสดีมาก
กูนึกว่ามันจะเหม็นเขียวมันโต
ไม่เหม็น
เห็นแล้วมันแบบกล้ากินอ่ะ
อันเนี้ย เนี่ย เขาทำพอดีเลยหอมกระเทียมบอก
อันนี้อร่อยว่ะ
หอมกระเทียมไหม
อืม
บอกแล้ว
อันนี้อร่อยวะ
แสดงว่าเหมือนเดิมทุกครั้ง
อืมอันนี้ล้ำอ่ะ
ลาบไม่มึงกินคำโตๆกินคำเล็กจะได้เทสน้อยกินคำโต
กูต้องกินกับขนมปังไหมมึง
ๆก็เอาอันนี้ยัดก็ได้เนี่ยอันที่มันอยู่ตรงนี้
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว
มึงโตไป
ไม่ได้กูจะกลับไปพร้อมขนมปัง กัดม้วนนี่ก็ตายจ้ะค่ะ
เอาทางนู้นเออนั่นแหละ คำโตๆ เห็นไหม มันจะพอดีกัน
มันมีกาลิกมันหอมว่ะ
หอมจริงกาลิกเนย
กาลิกเนยล้ำอ่ะ
มารีบอกกับเอ็กต้าอะไรนะ
เรา เอ็กต้าผักเราเจ้าเอ็กต้าผักนะ
นี่เหรอ
เอออันเนี้ยล้ำอ่ะ มะเขือส้มซุปเลย มากอ่ะ
อ่ะให้กินเอ็กต้าผักหนึ่งอัน อ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเหมือนกูสั่งไข่ดาวไป
มีจ้าไข่เอา
เอาไหมผักเอาไหมเร็วๆ เดี๋ยวจะต้องรีบไปกันละ
กี่โมงแล้วไม่รู้ล้ำ
อืม
อืม
เราหลังมาเอ็กต้าผักด้วยนะ
กรอบอ่ะ มันกรอบแล้วแบบ
อร่อยเลยอะ
อืม
มันอร่อยกว่าสาหร่ายอีก
แล้วมันไม่มีน้ำมันด้วยนะแบบกรอบแบบไม่มีน้ำมันอ่ะ
อร่อยกว่าสาหร่าย